สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ครับพอดีว่ามีคอมเมนต์จากแฟนคลับเราท่านหนึ่ง
อืม
พูดไปเลยครับคุณชานนท์ครับ <laughs> แล้วรู้สึกคอมเมนต์ของคุณชานนท์เนี่ยทำให้เกิดการโต้ตอบคอมเมนต์กันไปกันมาเยอะวันนี้เลยต้องมาถามอาจารย์ครับผมว่าเราจะมี
อ่า อืม
action กับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับผม
ข้อที่1นะครับไม่อย่าเพิ่งไปถึง
ครับผม
action ผมจะไล่หลักการในการทำช่องของเราก่อน
หลักการก่อนหลักการก่อนหลักการ
ข้อ 1นะครับ ความรักและการคิดบวกเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตและทำให้โลกสวยงาม
นี่เป็น ช่องเราเขาเรียกว่าช่องของเรา Manifesto
อ่า อ่า
อ่า
นะครับ คืออย่างนี้ครับ ชานนท์เนี่ยนะก็เป็นแฟนคลับที่ดีคนหนึ่ง
ครับผม
มีมุมมองที่เฉียบคมนะไปเปรียบเทียบ JK คือเจอร์เกนคล็อปนะไม่ใช่ JK Rowling นะ
อ่า ครับ
กับเวียเลยนะ
ครับ ครับ
คือแบบแต่ข้อเสียของชานนท์คือคิดลบและเชื่อข่าวลือง่ายไปนิดนึง
ครับผม
นะครับคือเจอร์เกนคล็อปในตอนนี้กำลังทำทีมลิเวอร์พูลได้แบบใกล้แชมป์แล้วก็ยิ่งใหญ่มากนะครับเนี่ยก็คือเขาเปรียบเทียบกับเวียเลยนะ
ครับ ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ก็คือคำนี้ครับเข้าชิงถือว่าชนะแปลว่า
อ่า
คุณชานนท์เนี่ยลึกซึ้งแต่ดันไปคิดลบไง
อ่า
นะแต่ทีเนี้ยผมบอกคุณชานนท์ว่าคนเราควรจะเชื่อใจไปก่อนและมีพลังโหวตจนกว่าจะพิสูจน์ว่าผิดได้อย่างชัดเจนแต่หลักฐานคุณชานนท์เนี่ยไม่ได้มีความใกล้เคียงคำว่าถูกต้องเลยนะ
อ่า อ่า ครับ
สอง ความจริงไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต
ครับผม
ยังมีความรักความสุขความเหมาะสมและจังหวะเวลาอีกด้วย
ครับผม
นะคุณชานนท์หนึ่งเขาเชื่อว่าเขาจริงอ่ะไม่เป็นไรแต่บางครั้งเนี่ยถ้าคุณคิดว่าคุณจริงสมมุติว่าจริงก่อนนะ
ครับ ครับ
แล้วคุณมาเม้นให้คนอื่นไม่มีความสุขอันเนี้ยไม่ควรไง
ครับผม
นะคือบางอย่างเราต้องยอมรับ
ครับผม
ว่าเป็นความจริงต้องยอมรับความจริงแต่ทำกับเรื่องดารามันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้น
ครับผม ครับผม
ถูกไหมครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
ดาราเราเสพความสุขก็พอแล้ว
ครับ อ่าครับผม
นะครับคุณชานนท์จริงจังเกินไปนะ ที่สำคัญ สมมุติว่าเบลล่าเป็นอย่างที่ชานนท์พูดจริงๆแต่ยังไม่มีหลักฐานแจ้งชัดการที่มาพูดซ้ำๆทำให้คนต่อต้านก็เป็นการสร้างพลังลบ
เออเออ ใช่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 
นะครับ
ใช่ใช่ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะฮะคุณชนนท์
คือมันเสียมากกว่าได้
ครับผมอืม
นะครับไม่ใช่เฉพาะตัวคุณแต่เป็นสังคมโดยรวมด้วย
เออใช่
ถูกไหม
คนอื่นก็ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมามันก็ไม่จบนะฮะ
และความจริงอ่ะเป็นเรื่องที่คือความจริงมันยากจะแยกแยะว่าจริงไม่จริงไงแล้วผมก็ไม่ได้ว่าคุณชานนท์เลวนะแต่หลายครั้งเนี่ยต้องเลือกให้ถูกจังหวะเวลาการที่คุณชานนท์มาเมนแล้วคนมาตอบเนี่ย
ครับผม อ่าครับผม
เพราะแฟนคลับช่องเราเปิดใจไงแต่ถ้าคุณ
อ่าใช่ใช่
ไปลบมากๆแล้วไม่ฟังแม่อะไรเลยเนี่ยนะ
ครับผม
มันกลายเป็นว่าเบลล่าเสียหายนะใครจะรับผิดชอบอ่ะ
อ่า เออใช่ใช่ใช่
นะครับ นะข้อที่3ครับ
ครับผม
การเปิดใจและมองโลกแบบองค์รวมรอบด้านจะช่วยเราตัดสินใจสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนะ
ครับครับ
ผมอาจจะต้องบอกคุณชานนท์คือผมยังไม่บอกตอนนี้เพราะไอ้ที่ผ่านไปต่อให้อาจจะทำให้ผมเสียแฟนคลับไปบางส่วนแต่อย่างที่ผมบอกไง
ครับ ครับ
มันก็ยังพอยอมรับได้เพราะผมไม่ได้เน้นยอดวิวทั้งหมด
อืม
คือผมเน้นนะแต่มันเป็นปัจจัยอันดับ
ครับ
3นะครับ
ครับ
แต่ ช่องเราเนี่ยนะเน้นความสุขของแฟนช่องเป็นอันดับแรกนะครับและเชื่อว่าสิ่งดีจะตามมาเอง
อืม
อย่างน้อยการที่ แฟนช่องมีความสุขก็ยังมีค่ามากกว่าเงินทองเป็นร้อยล้านเลยนะครับ
ใช่ครับผม
นะแน่นอนผมอยากได้เงินแต่ว่าผมเชื่อว่า บางครั้งชีวิตคนเราก็ไม่ได้อยู่ที่เงินทั้งหมดคือเงินสำคัญแต่เรามีระดับหนึ่งแต่สำคัญคือเรา support แฟนช่องอันดับหนึ่งนะครับ นะผมไม่ได้โลกสวยนะ
ครับ
รังเกียจเงินทองแต่ผมมองว่าตรงนี้
ครับ
มันเป็นคุณค่าชีวิตแล้วหลังจากมีคุณค่าแล้วเนี้ยเงินจะมาเองผมก็คอยตามระบบทุนนิยม
อืม ครับ
นะแต่ทีนี้เนี่ยอย่างนี้ผมเรียงไล่ไปแล้วนะ
ครับ
เราเน้น ความสุขแฟนช่องอันดับหนึ่ง
ครับ
เสรีภาพในการแสดงความคิดอันดับ2 ยอดวิวอันดับ3เพราะงั้นเนี้ย
ครับ ครับ
ผมยอมเสียยอดวิวบางส่วนหรือว่ายอมเสียแฟนคลับไปบางส่วนเพื่อที่จะให้
ครับ ครับ
คุณชานนท์ได้แสดงความคิดเห็นด้วยเสรี
ครับ
นะเพราะว่าข้อ2เหนือกว่าข้อ3 แต่สุดท้ายพอข้อ2มันไปทำร้ายความสุขของคน
ครับ หมู่มากด้วย
อันนี้ผมยอมไม่ได้ผมก็ต้องบอกคุณชานนท์แต่ตอนนี้ยังไม่เพราะถือว่าเป็นความผิดครั้งแรกผมให้โอกาสคน
ครับ ตักเตือนตักเตือน
เห็นไหมผมให้โอกาสคนแล้วจริงผมให้โอกาสมาหลายทีตอนแรกผมก็คิดแต่ไม่เป็นไรเพราะคุณฟาริสยังรับได้อยู่
อ่า อ่าคุณฟาริสยังอธิบายอ่า
หลายๆคนยังรับได้อยู่แต่พออย่างเงี้ยมันไม่ได้แล้วไงเพราะเนี้ยผมก็ต้องบอกกับคุณชานนท์ว่าเมนได้ แต่ให้อยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม
อ่าอย่าไปพาดพิงหรืออย่าไปโจมตีครับผม
ซึ่งคุณ คืออาจจะมีพูดคืออย่างไรอย่าไปโจมตีแต่ คุณเห็นอย่างนี้คุณแสดงได้แต่ถ้าเกิดเมื่อคนอื่นเขาเห็นต่างเยอะๆเข้าแล้วมันจะเกิดความขัดแย้งให้คุณหยุด
อ่าครับผม
นะและก็ที่สำคัญอย่าทำให้เสียหาย
อ่าครับผม
คุณอาจจะใช้คำพูดที่มันซอฟต์ลงไหมหรืออะไรแบบนี้ให้มันช่วย
อืม ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็ฝากคุณชานนท์ด้วยแล้วกันนะฮะ
ย้ำอีกครั้ง
ครับ
ผมยังยืนยันอีกครั้งว่าคุณชานนท์ไม่ผิด และความถูกผิดในโลกเนี่ยมันซับซ้อนยากจะแยกแยะกาลเวลาเท่านั้นที่จะบอกได้ว่า มันถูกหรือผิด
ครับ
และผมก็ไม่ได้โกรธหรือรังเกียจคุณชานนท์นะครับ
ครับ
แต่ที่ผม
ตักเตือน
แล้วก็อาจจะต้องบอกถ้าคุณชานนท์ยังทำอีกมากๆถ้าทำได้นิดๆหน่อยๆโอเคยังโอเคอยู่นะเพราะผมอยากรักษาเสรีภาพในการแสดงความคิด
ครับ
อาจทำให้ไม่พูดผิด <laughs> ผมเรียงลำดับไม่ถูกแต่พอคุณชานนท์จะทำให้คนอื่นไม่มีความสุขอันนี้ผมยอมไม่ได้
อ่า
คุณเข้าใจไหมคุณเข้าใจที่ผมพูดไหม
เข้าใจเข้าใจก็คือช่องเราอ่ะเปิดรับเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นตราบเท่าที่ความคิดเห็นนั้นเนี่ยยังไม่ไปทำลายความสุขในการตามดาราของคนอื่นถ้าเริ่มมีการทะเลาะกันหรือ
อ่า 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 อ่า
เริ่มสร้างพลังลบในชุมชนหรือ community ของเราแล้วเนี่ย
อ่า
อาจารย์บิ๊กอาจจะต้อง
ยอมไม่ได้
บอกนะครับ
คืออย่างนี้สรุปอีกครั้งนึงนะครับคือการผมไม่ได้เกลียดหรือรักไม่ได้เกลียดคุณชานนท์ เป็นการส่วนตัวไม่ได้มีอะไรเลยผมเปิดรับแต่แฟนคลับบางคนเขาไม่เปิดรับไม่ใช่ไม่เปิดรับผู้ผิดเขาไม่มีความสุข
อืม ครับ ครับ
เขาไม่มีความสุขกับตรงนี้เพราะ
ที่เห็นคุณชานนท์ไปโพสต์พาดพิงดาราในทางร้าย
คุณเบลล่า
ครับ
นั่นแหละครับคือผมไม่ได้ทำเพราะโกรธและเกลียดแต่เป็นการรักษาความสุขของทุกๆคนไว้ นะครับโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe หวังว่าประเด็นนี้จะเคลียร์
ทุกคนนะ
ทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามเรามาโดยตลอดนะครับแล้วถ้าเกิดมีคอมเมนต์อะไรที่เห็นด้วยเห็นต่างกับเราคอมเมนต์มาได้นะครับเรายินดีรับฟังนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เป้าหมายสูงสุดของเราคือความสุขของทุกคนในช่อง
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ